กราบสวัสดีป้าๆลุงๆเบิดสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับน้องอึ่งอีกแล้ว ช่องน้องหนุ่ยบ้านสวนเนาะ โดย มื้อนี้น้องอึ่งก็สิไปนำแบ้เนาะ โดย ไป เฮาก็ไปกันเลย ตัดภาพมาทางพี้แหละเนาะ พี้ โดย พี้น้องอึ่งก็เห็นเพิ่นแล้ว โดย มา น้องอึ่งก็สิอันนั้นก่อน โดย ขี่รถก่อน น้องอึ่งเอารถถีบมานำ โดย น้องอึ่งก็ถีบก่อน ขออนุญาตเด้อ นี่แหละเนาะ พี้ โดย โอ้ ค่ะ โดย ผู้ทางแบ้ก็โดย โอ้โห ยังสิไปนำอีกอยู่เนาะ โดย ยังบ่เห็นอยู่ มันตัวหนึ่งนี่แหละ โดย <coughs> พวกเพิ่นก็ไปพุ้นแหละเนาะ ทางพี้ก็ได้ น้องอึ่งขออนุญาตไล่แบ้ก่อนเด้อ โดย กล้องสั่น โดย เนาะ โดย ตัดภาพมาทางพี้แหละเนาะ โดย พี้ โดย พี้เนาะ โดย เบิ่ง น้องอึ่งก็สิไปไขคอกทางพี้ก่อนเนาะ โดย เบิ่ง ไล่แบ้น้อยนี่ก่อน โดย น้องอึ่งก็มาฮอดเฮือนแล้ว โดย คอก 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 ผู้ทางแม่เฮ็ดหยังอะนะ เฮ็ดเสาอะนะบ่เนาะ โดย สบายดี
สบายดี
นาง สบายดี
เฮ็ดคอกกบอยู่ลูก เฮ็ดอ้อมน้อง
สบายดีเด้อ ป้าๆลุงๆเบิดจุผู้จุคน เอ้ย หมางะ โดย ไปกันเด้อบัดนี้ น้องอึ่งก็บ่อยากถ่ายน้องหนุ่ยเนาะ บ่อยากปิ้นกล้องไปหาน้องหนุ่ย โดย เพิ่นอันนั้น เพิ่นปะเปื้อย โดย พี้เนาะ แบ้เพิ่นก็มาแล้ว โดย เอ๊ะ น้องอึ่งก็ไล่มาเป็นที่เรียบร้อย โดย ที่เรียบร้อย เอ๊ะ โดย โอ้ บ่ไขคอกให้เพิ่น เพิ่นก็บ่เข้า โดย พี่น้อง เบิ่งน้องอึ่งนับเบิ่งก่อน สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด พุ้นเนาะ โตที่เก้าอยู่พุ้นเนาะ โดย เพิ่นยังมาบ่เบิด โดย โอ้ อันนี้เนาะ เบิ่งสินับเบิ่งก่อนนี่ก่อน นับเบิ่งลูกเพิ่นบัดนี้ โดย หนึ่ง สอง ในนี้สองโตเนาะ โดย สามอยู่นอก โดย เด้ ถามพี่น้องเนาะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ຄົບເນາະ ປ້າລຸງໆ ໂດຍ. ເດ້ ນ້ອງອຶ່ງກໍໄປເອົາມາແລ້ວເອີຍ ໄປໄລ່ເພິ່ນມາເບິດແລ້ວໂດຍ ເອີຍ ເນາະ ໂດຍ. ພີ້ ທາງໝານ້ອງໜຸ່ຍກະ ໝານ້ອງໜຸ່ຍກັບໝານ້ອງອຶ່ງເນາະ ເພິ່ນກໍມາຫຍອກນ້ອງອຶ່ງໂດຍ. <laughs> ນ້ອງໜຸ່ຍໃສ່ສົ້ງແດ່ເນາະ ໂດຍ. ເອີ ທາງບໍ່ປາກັນເນາະ ໂດຍ. ນ້ຳກໍຍັງບໍ່ທັນອັນນັ້ນ. ອໍ ໂທ້ ໄວ້ແຕ່ເຫິງເລີຍ ເພິ່ນຍັງຂຶ້ນມາເລາະແຖວແຄມນີ້ເນາະ ໂດຍ. ເດ້ ເພິ່ນເລາະແຖວແຄມ ເພິ່ນລົງໄປແລ້ວ ເພິ່ນອີ່ມແລ້ວເນາະ ໂດຍ. ເດ້ ໂອ້ເນາະ ໂດຍ.
ນ້ອງໜຸ່ຍ ມັນຊິຖືກໜ້າຜາກນ້ອງນະ ແບກມາ ແບກມາ.
ນ້ອງນາງເປັນຫຍັງ ນ້ອງໜຸ່ຍຕີບໍ່?
ບໍ່ ຢ້ານນ້ອງໜຸ່ຍ
ໂອ້ຍ ຢ້ານນ້ອງໜຸ່ຍເຮັດໄມ້ລົ້ມໃສ່ເນາະ ໂດຍ. ໂຕນັ້ນຄືເພິ່ນເຫງົາ ແຕ່ບໍ່ແມ່ນເດ້ເນາະ ໂດຍ. ເພິ່ນອັນນັ້ນ ເພິ່ນຂຶ້ນມາຫາຍໃຈ ໂດຍ. ເພິ່ນເລາະຫາກິນ ທີ່ເພິ່ນຂຶ້ນມາອີກແລ້ວເນາະ ໂດຍ. ທາງແມ່ກໍຊິຝັງຫຼັກໃສ່ຕາໜ່າງບໍ່ນີ້? ໂອ້ຍ ຝັງຫຼັກໃສ່ຕາໜ່າງເນາະ ໂດຍ. ໃສ່ແຍງແມ ບໍ່ແມ່ນຕາໜ່າງ ແນວອື່ນກໍເວົ້າຜິດລະ. ເອີຍ ນ້ອງກ້ອຍ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີແລ້ວບໍ່? ໂດຍ ເຫັນເນາະ ນະ ກໍຊິເຮັດອັນນີ້ກ່ອນເລີຍ ກໍຊິໃສ່ແຍງ ໂດຍ ເຮັດໜອງປູແລ້ວ ປ່ອຍປາລົງແລ້ວ ແລ້ວກໍໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ ໝາຈັ່ງບໍ່ເຂົ້າເລີຍ.
ປ່ອຍກົບກໍໄດ້.
ໂດຍ ຢ້ານໝານ້ອຍເຫັນແລ້ວເພິ່ນຊິອັນນັ້ນເນາະ ໂດຍ ເພິ່ນຊິລົງໄປຄຸບກິນເລີຍ. ໂອ້ ໂຕນີ້ເພິ່ນກໍເຮັດຄືເຫງົານີ້ ແຕ່ບໍ່ແມ່ນເນາະ ໂດຍ ເພິ່ນຫາກິນເນາະ ໂດຍ. ເພິ່ນກໍຕ່າງຈາກປາຊິວເດ້ ປາປາກກັນເນາະ ໂດຍ. ເພິ່ນຊິຕ່າງ ເພາະໜ້າຜາກເພິ່ນນີ້ຊິເປັນອອກແດງໆເນາະ ໂດຍ. ແຖວຫົວເພິ່ນນະເນາະ ໂດຍ ຫົວເພິ່ນຊິອອກແດງໆ ໂດຍ. ຜູ້ປາເຂັງເພິ່ນກໍຂຶ້ນຢູ່ເນາະ ໂດຍ. ຜູ້ເພິ່ນເລາະແຖວຜູ້ປາເຂັງປານັ້ນ ປາເຂັງປາປາກເນາະ ໂດຍ. ຜູ້ມີປາເຂົາມັນນຳ ໂດຍ. ທີ່ເພິ່ນເລາະແຖວພີ້ເນາະ ແຖວແຄມໆນີ້ ໂດຍ. ໂດຍ ທີ່ປາເຂັງເພິ່ນຂຶ້ນມາເດ້ເນາະ ເດ້ ເດ້ເນາະນະ ໂດຍ. ບໍ່ເຫັນປານໃດ ເພິ່ນຢູ່ເລິກ ໂດຍ. ພຸ້ນແຖວພຸ້ນເຫັນເນາະ ເຫັນສັດ ໂດຍ ແຖວພຸ້ນ ໂດຍ. ຜູ້ທາງແມ່ກໍຍັງໃສ່ຫຼັກຢູ່ເນາະ ໂດຍ. ຜູ້ທາງແມ່ກໍຍັງໃສ່ຫຼັກຢູ່ ໂດຍ.
น้องก้อย น้องนางเป็นหยังอะนะ เพิ่นย้านเนาะ พี่เนาะ อันนี้ก็โดย โดย อ๋อ โท เพิ่นขึ้นมาเนาะ ผู้โดย โอ้ โหเนาะ โดย อ๋อ เพิ่นขึ้นมาหลายอีหลีปลาปาก โดย พี่ อันนี้ก็โดย พี่ โดย พี่เนาะ โดย พี่ อันนี้ก็โดย เพิ่นขึ้นมากินแถวพี้ โดย เพิ่นขึ้นมาหลิ้น บ่แม่นเพิ่นขึ้นมากิน โดย เพิ่นยังบ่ทันลึ้งเนาะ เพิ่นก็เลาะเบิ่งบ่อใหม่ โดย <laughs> เพิ่นยังบ่ทันลึ้งอันนั้น ลึ้งบ่อ โดย ปลาเข็งเพิ่นก็ขึ้นหากินยุบๆ อยู่เนาะ โดย หลายเติบ โดย น้ำก็ยังได้อยู่ โดย ทางแม่ก็ยังเฮ็ดอยู่ โดย เฮ้ บัดนี้น้องอึ่งก็สิได้ลาแล้วได้ บัดนี้ โดย สบายดี โดย น้องอึ่งก็สิได้ลาแล้วเนาะ โดย ก็ขอขอบมุกขอบใจป้าๆ ลุงๆ ที่เบิ่งช่องน้องหนุ่ยแต่ต้นจนจบ โดย ก็ขอให้ป้าๆ ลุงๆ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพเข้มแข็ง รวยขึ้นกว่าเก่า เงินไหลนองทองไหลมา ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น โดย ร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานตลอดไป สาธุ บาย